ต้นนี้สวยมากค่ะ ออลิเบีย วันนี้บานมากมายนะคะ บานเต็มที่มากๆเลย เสียดายวันนี้ฝนตกแค่นั้นเอง อืม ไม่มีแดดนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้ว ฝนก็ตกกัน เกือบทุกวัน เสียงนกร้องก็ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยนะคะ <coughs> บรรยากาศดีน่านอนค่ะ ช่วงนี้ญี่ปุ่นก็หยุดยาวนะคะ หยุดเป็นสิบวันเลยค่ะ โกลเด้นวีคเขา ก็ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้เที่ยวไหน ว่างจัด เข้าๆออกๆในบ้านนี่แหละค่ะ ดูกุหลาบต้นเดิม อืม สวยจริงๆค่ะ มีความหอมนิดหน่อยนะคะ โอลิเบีย สีชมพู อืม สวยหวานจริงๆเลยค่ะ นี่นะคะ สวยหวาน หวานแหววหวานแหวว หวานแหววค่ะ ข้างๆก็บานแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายกันอีกทีค่ะ ไปแล้วนะคะ ต้นนี้ก็แนะนำกันพอหอมปากหอมคอ วันฝนตก สวัสดีค่ะ